Morning Thailand ขอนแก่นครับ วันนี้เช้านี้นะครับกับบรรยากาศที่ฝนตกทั้งคืน แล้วก็เช้านี้กับอากาศที่แดดส่องสว่างนิดนึงนะครับอาจจะมีฝนตกอีกช่วงบ่ายก็ได้นะ แต่วันนี้นะครับไม่ได้มาคุยกันตั้งนานนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยนำเสนอน้องไก่สีทอง ตัวนี้หน้าตาหล่อเลยทีเดียว แต่ตกอกตกใจอยู่นะครับ กับบรรยากาศรอบข้าง เพราะว่ายังไม่เคยออกมาจากข้างนอกเลย สีทองก็เป็นสีหนึ่งที่สวยนะครับ แล้วก็เป็นสีที่ผมชอบอีกสีหนึ่งนะครับ ลักษณะโดดเด่นคือหน้าแดงๆลำตัวสีทอง หางหางสีดำๆแบบนี้นะครับ น่ารักนะ แต่ไม่ค่อยเดินครับ เพราะเพราะไม่เคยออกมาข้างนอก นี่แต่ทรงดีนะ ทรงกลมดีครับ หางบานดำดี อันนี้คือไก่ที่อยู่ในกรงตะแกรงก็จะประมาณนี้นะครับ จะไม่ค่อยเดิน อืม น่ารักนะ น้องไก่อยู่ขอนแก่นครับ ตอนนี้น้องไก่ก็ยังมีให้ชมเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้มีน้องไก่เล็ก ที่เป็นรุ่นรุ่นพวกไอ้ทองเนี่ย ก็จะมีสีโกโก้ มีสีเทา มีสีดอกหมาก